เทคนิคการเขียนตอน เขียนตามลำดับเวลา ปัญหาอย่างหนึ่งของนักเขียนมือใหม่คือ ทั้งๆที่เรามีความรู้เยอะ แต่ทำไมเวลาเขียนจริง มันถึงวนไปวนมา หาทางออกไม่ได้สักที ปัญหานี้แก้ได้ไม่ยากครับ ลองใช้เทคนิคการฝึกเขียนตามลำดับเวลา ลองมาฝึกกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งครับ ให้ลองเขียนประวัติของตัวเองครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน ให้ลองหลับตานึกถึงชีวิตเราตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่จำความได้ นึกอะไรขึ้นมาให้เขียนเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะเขียนครบทุกเรื่องไหม เขียนละเอียดหรือไม่ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วลองเขียนดูสัก สิบถึงยี่สิบ นาที เป็นไงบ้างครับ มีใครเขียนแล้ววนไปวนมาอีกไหมครับ จะมีก็แค่ลืมเขียนบางเรื่องในบางช่วงชีวิตเท่านั้นใช่ไหม แต่คงไม่มีเขียนแล้วก็ติดติดขัดขัดคิดไม่ออก นึกไม่ได้ว่าจะเขียนอะไรต่อ เขียนวนกลับไปที่เดิมคงไม่มีเนาะ ขอแนะนำให้นำเทคนิคนี้ไปใช้ฝึกเขียนเพิ่มเติมนะครับ กับเรื่องอื่นๆ เช่น ชีวิตการทำงานหนึ่งวันนะ การเดินทางไปท่องเที่ยว การเลี้ยงลูก การสร้างบ้าน หรืออะไรก็ได้ที่มันมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด รับรองได้ว่าปัญหาเขียนวนไปวนมาคงจะหมดไปนะครับ แบบฝึกหัดที่สอง เปลี่ยนเรื่องเล่าให้มาเป็นงานเขียนครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากจะเขียนหนังสือหรือบทความสักเรื่องหนึ่ง เรื่องมนุษย์เงินเดือนมืออาชีพ เวลาจะเขียนอ่ะมันนึกไม่ออกครับว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้าง ให้ลองใช้เทคนิคการเขียนตามลำดับเวลานะครับ ตั้งแต่เราเริ่มเข้าทำงานที่แรก แล้วก็เขียนเล่าไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปสนใจว่าไอ้เรื่องที่เราเล่าอ่ะมันเกี่ยวกับบทความหรือหนังสือที่เราจะเขียนตรงไหนนะครับ เขียนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมอาจจะเขียนว่าผมเข้าทำงานที่แรกเจอหัวหน้าดีมากๆ ดูแลลูกน้องดีมาก ใส่ใจสอนงาน เราทำงานดึกดื่นหัวหน้าก็นั่งรอเพื่อขับรถไปส่งพวกเราที่หอพัก แต่พอหัวหน้าคนที่สอง คนละเรื่องเลย ไม่ทำอะไรเลย เอาแต่นั่งโต๊ะสั่งงานแล้วก็หายไปไหนทั้งวันก็ไม่รู้ พวกเราก็ทำงานกันเอง คิดกันเอง แต่ตอนนั้นผมโชคดีมากเลยที่มีพี่และเพื่อนร่วมงานที่ดีและช่วยกันทำงานเป็นอย่างดี พอเราเขียนเรื่องเล่าตามลำดับเหตุการณ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองมาดูว่ามันมีคำมีประโยคตรงไหนบ้างในเรื่องราวที่เราเขียน น่าจะเกี่ยวข้องกับบทความหรือหนังสือที่เราต้องการเขียน ตัวอย่างเช่นคำว่าบทความเรื่องมนุษย์เงินเดือนมืออาชีพ ผมอาจจะไปหาเจอหนึ่งเรื่องจากเรื่องเล่าที่ผมเขียนนะครับ เช่นผมอาจจะได้ข้อคิดว่าการเป็นลูกน้องที่ดีไม่ควรไปตัดสินหัวหน้า เพราะสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่หัวหน้าเป็นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ หรือผมอาจจะได้ข้อคิดที่ว่าการได้หัวหน้าที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีอาจจะมีค่ามากกว่าเงินเดือนก็ได้ครับ ถ้าเราฝึกการเปลี่ยนเรื่องเล่าให้เป็นงานเขียนได้แล้วเนี่ย ถ้าเราเขียนเก่งขึ้นแล้วนะครับ เรื่องเล่าหนึ่งเรื่องเราสามารถที่จะเขียนบทความได้เป็นสิบ สิบเรื่อง เช่นแค่เรื่องการทำงานของเรา จะเขียนเรื่องมนุษย์เงินเดือนมืออาชีพ จะเขียนเรื่องภาวะผู้นำ จะเขียนเรื่องการทำงานเป็นทีม จะเขียนเรื่องการพัฒนาตัวเองได้เยอะมากเลยครับ ขอให้เรามีเรื่องเล่าเขียนให้จบก่อน มันคือวัตถุดิบที่ดี พอเรามานั่งอ่าน เราสามารถที่จะหยิบคำ สามารถที่จะไปค้นหา สามารถที่จะไปกำหนดหัวข้อเอาไปเขียนบทความได้ ไม่ยากเลยครับ หวังว่าเทคนิคและแบบฝึกหัดทั้งสองเรื่องนี้นะครับ คงจะช่วยปลดล็อกคนที่เขียนวนไปวนมาได้ และเชื่อว่าทุกคนเป็นนักเขียนได้ครับ